ก็ขอสวัสดีนะครับ ชาว GamerBall ทั้งหลาย นะครับ วันนี้ผมมา สอนวิธีดาวน์โหลดโปรแกรม Bandicam นะครับ เข้าที่เว็บใดก็ได้นะ แล้วก็เราจะไม่รีบนะครับ คราวนี้ก็ www.google Google ไม่ใช่ เข้าที่ YouTube นะครับ เพราะกูไม่ใช่ YouTube ชึบมาละ โอเคครับ แล้วก็คงเห็นรายการผมนะ แล้วเข้ามาที่ รายการของผมเลย รายการผมนะ รายการผมนะ ง่วงนอนใช่ไหมเฮีย 9 โมงกว่าแล้วก็ลงนอนเลย จะช้าไปถึงไหนวะเนี่ย เวลาอัดแล้วแม่งเน็ตช้าใช่ไหมเลย พักคลิปแบบ ฮัลโหลครับ ก็พิมพ์ไปที่ www YouTube นะครับ ก็ทุกคนคงเข้าใจนะครับว่า ก็คง www.google.com เฮ้ย เข้า Google เว้ย อะไรวะแชท แย่อยู่ ฮูอะไรเรา Google พิมพ์ไปว่ารายการผมเลยนะครับ GamerBall snoduck นะ แล้วก็ What the fuck ช่างมันเถอะพิมพ์ว่า YouTube พอ โอเค แล้วก็พิมพ์ว่ารายการผมนั่นเอง นะครับ ก็กดเข้าไปที่เนี่ยรายการเลย แล้วก็จะเห็นเว็บใหม่ เอ้ยไลอันนี้ของใหม่ของผมนะครับ สอนใช้ Bandicam สำหรับคน Windows XP ก็กดที่นี้นะครับ แล้วคงเห็นคำว่าดาวน์โหลด Bandicam นะ ไม่ใช่ buy นะ ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้จะถ่ายได้แค่ 10 นาที แล้วดาวน์โหลดนาวทางขวาของดาวน์โหลดของ Softonic อะไรเนี่ย แล้วก็ downloading นะครับ please อะไรตรงนี้มันจะรอ บันทึกได้ครับ แล้วก็กดไปที่นี้แล้วก็ Bandicam แล้วก็ run แล้วตรงนี้จะเป็นเรื่องภาษานะ แล้วก็ต่อไป ก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะสำหรับคนอ่านไม่ออกก็ผมจะอ่านให้ฟัง ตึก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 ไม่ใช่ แล้วตรงนี้คุณก็จะเลือกเป็นกำหนดเองหรือ General ก็ได้ ส่วนตรงนี้คุณก็จะเลือกไว้ตรงเว็บตรงไหนนะครับ ก็ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วเลยไม่ได้ลง ก็จะออกมาเป็นแบบตัวนี้ตัวอย่างนี้เลย เนี่ย ตัวอย่างนี้เลยนะครับน่าจะเป็นตัวออกเหมือนที่เราเคยสอนไป นี่จะเป็นระดับไมค์เสียงนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย ก็ยังจะก็